วันนี้มาดู ถ่านนะครับ อันนี้ พวกนี้พร้อมแล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วโดน ฝนกระหน่ำทั้งอาทิตย์ แล้ว ความชื้นมันค่อนข้างสูง ก็เลยเพิ่งได้ตากแดดที่มันโอเค นี่โอเคแล้ว ตัวนี้พร้อมบรรจุขาย น่าจะมีอยู่ประมาณสัก น่าจะถึง120 กิโล ประมาณ120 กิโล นอกจากนั้นผมก็มีอันนี้ นี่เป็นเศษถ่าน biochar นะครับ อันนี้ นี่เป็นถ่าน biochar นะครับ ถ่านพวกนี้ข้อดีของเขาคือไร้กลิ่นไร้ควันนะครับ เอาไปกรองน้ำได้อะไรได้ อันนี้ผมก็ผลิตเลย นี่เป็นไม้รวมนะครับ ไม้ทุกสิ่งอย่างในสวนนอกสวน เอามาจากบ้านจากช่อง เอามาเผาเป็นถ่าน อันนี้ปิ้งย่างเขาเรียกถ่านสะอาดนะครับ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะมี ตัวพิเศษของผม ตัวพิเศษ ก็คือตัวนี้ อันนี้เป็น biochar ไม้มะค่านะครับ ตัวนี้ ถ้าใครจะซื้อผมขายกิโลละ550 บาท ผมขายกิโลละ50 บาท เป็น biochar ไม้มะค่า เลอค่ามาก <laughs> ผมเผาไว้น่าจะเกือบ2 ปีละ มาก ผมจะชอบเอาถ่านมาไว้ในบ้านในห้องนะครับ เพราะว่า หนึ่งมันช่วยดูดความชื้นดูด กลิ่นอะไร ด้วย นะครับ ก็จะประมาณนี้ อยู่นี่อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่มีด้วยก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้เก็บอันนี้ไว้อีกที่หนึ่ง ก็ ประมาณนี้ครับ